กราบสวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่นะฮะช่อง YouTube ของพี่ DuiDui Channel นะครับกับ New Community การรีวิวสล็อตค่ายโจ๊กเกอร์วันนี้เดินทางมาถึง episode ที่ 27 แล้วนะครับ ก็นับว่าเป็นเกม ที่ 27 ในช่องนี้เลยนะฮะเรา จะเตรียมตัวนะครับเดือนหน้านี้นะฮะมีทีมงานกระซิบเข้ามาแล้วว่าจะ ไปตะลุยกันที่ค่ายสล็อต XO นะน่าจะได้บันเทิงกันแน่นอนนะครับในเดือนธันวาคมนี้เหลืออีก 3-4 เกมเนี่ยเดี๋ยวมารอดูนะว่าจะเล่นอะไรวันนี้นะครับเอาทุนเข้ามาแค่500จะมาลอง test เกม Golden Dragon นะครับว่ามันจะปังอย่างที่เขาแนะนำไหม ภาพสวยมากนะครับภาพสวยสัตว์รัสเซียเลยประมาณ 4K พูดเป็นเรื่อยนะครับปรับ bet ก่อนเลยแล้วกันเริ่มเลยนะเอาสัก bet 2.50 บาทนะครับ auto pay ไปเลย สัก50ตามา ลองดูครับเกมนี้ไม่ยากนะต้องเข้าถ้วยนะ เข้าถ้วยทองของคนจีนไอ้ถ้วย 3 อันขึ้นไปนะครับถึงจะได้ free game แล้วแต่ภาพแม่งสวยจัดเลยวะ น่าเล่นจริงๆนะฮะเกมนี้ภาพสวยมากนะครับสวยแบบ สวยเลย สวยเลยอะแบบสวยๆมีผัวหมดแล้วอย่างนั้นอะ feel นั้นได้เลยนะแล้วก็ลืมยินดีกับน้องๆ episode ที่26นะครับ22 23 24 25 26ยินดีด้วยนะครับได้เครดิตฟรีไป EP ละ 1,000 นะครับใครได้แล้วก็ ลองเล่นดูนะครับลองเล่นดูเว็บนี้นะครับพี่การันตีให้ว่ามั่นคงนะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่าง Speed Eleven Thailand ด้วยนะครับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ แล้วก็เดี๋ยวเห็นว่าเร็วๆนี้นะครับจะมี คอนเทนต์นะครับจัดแข่งขันบาคาร่ายังไงก็ลองติดตามกันได้ที่หน้าแฟนเพจเลยนะครับ เท่าไหร่เนี่ย5 ออฟใคร mega win เฮ้ย มังกร5ตัวเหรออย่างนี้คือได้เท่าไหร่อ่ะได้พี่แป๊บนึงนะ62 บาทเหรอ bet 2 บาทเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว มาถึงก็เฮงเลย มาถึงก็เฮงเลยครับ bet 2.50 บาทนะวันนี้เอามาแค่500นะครับ ลอง test ดูไงเกมนี้ไม่เคยเล่นนะครับไม่ได้เอาแบบเอาเข้าเป็นหมื่นนะ เอามาแบบลองเล่นดูน่าจะบวกอยู่แหละ EP เนี้ย เพราะว่าเห็นบอกว่าจังหวะที่พี่เข้ามาเล่นนี่ก็ วันที่26พย63นะครับเวลาประมาณ4 ทุ่ม มา โอ้โหเอาวะ มาถึงก็บันเทิงเลยนะเฮ้ยได้อยู่นะไม่ได้ขี้เหร่นะฮะ นี่ลองแค่หมุนธรรมดานะ2.50 บาท จะลองแบบว่าหมุน bet 5 บาทอะแต่ว่าเดี๋ยวลองหาแบบกดไปเรื่อยๆก่อน ทำทุนไปเรื่อยๆก่อนนะรอเข้าฟรีกงฟรีเกมก่อน สวยอยู่ นะครับสวยอยู่ ฝากกดสล็อต500เนี่ยถอนแล้ว 2-3 พันนี่ก็ถือว่าเทพแล้วนะ ถ้วยทองวันหนึ่ง แต่ภาพมันดีจัดเลยดินะครับภาพแบบ แม่งงานใส่ใจอะงานละเอียดอะดูแต่ละอันดิแม่งไม่ได้แบบไม่ใช่แบบเหมือนเกมอื่นๆอะเกมเก่าๆอะอันนี้มันเป็นเกมใหม่อะ มันเพิ่งอัพมานะ เฟี้ยวอยู่ เฟี้ยวเลยมังกร นี่มันน่าจะแทน Y หรือเปล่า4ตัวแล้ว น่าจะใช่ครับมังกรน่าจะแทน Y เข้ามาอีกแล้ว เข้ามา21 บาท โอ้โหมาอีกแล้วเนี่ยเฮียแม่งเข้าอย่างเดียวเลยวะ ได้เท่าไหร่ ได้3 บาท ปลาตะเพียนกับเสือก็น่าจะได้เยอะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเข้าไงมันเข้ายาก แต่มังกรนี่คือของจริงอะมังกรมาแบบเมื่อกี้นี่ก็น่าจะร่ำรวยเนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมาอย่างเงี้ย อันนี้คือได้อยู่นะครับอันนี้คือแบบว่า เทพเลยแต่ ไอตาค้างคาวนี่น่าจะเป็นแจ็คพอตนะ เขียวๆเนี่ย แดงๆนี่เป็นไก่ มีไก่มีมังกรนะครับแล้วก็มีปลาตะเพียน ปลาคาร์ฟ แล้วก็มีเสือแล้วก็มีถ้วยส่วนในถ้วยนี่แม่ง ไม่ค่อยออกนะเกม Golden Dragon นะครับเกมนี้ Double Shot ก็ไม่ได้กดด้วยครับลองหมุนหมุนดูเหลือ19 ตาลองดูปลาตะเพียนเนี่ย มันต้องได้คูณเยอะกว่านี้สิวะ bet 2 บาท ถ้วยทองเดี๋ยวลองขยับ bet ดูครับเดี๋ยวลอง ขยับ bet 5 บาทถ้า5 บาทมี500จะหมุนได้ เท่าไหร่100 ที100 ทีเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวจบนี่ก่อน เดี๋ยวจบนี่ก่อนจบสัก quarter แรกไหมเอาสัก quarter แรกก่อนนะครับ quarter แรก7 นาทีแรก เราไปลองหมุนอีกสัก100 ตา น่าจะได้อยู่นะ มัน50 ตานี่มันประมาณเกือบ 6 นาทีได้มั้งประมาณนั้นแหละสวยอยู่ เดี๋ยวลองดูครับหมุนอีก50 ตาแต่เป็น bet 5 บาทนะ น่าจะได้ตามสูตรแหละลองไล่ bet ตามสูตร นี่กลับมาเข้าเนื้อนะเนี่ยกลับมาเข้าเนื้อประมาณ10 บาทป่ะ มังกรไม่มาไงนะมังกรมาได้อยู่ มา4 บาทก็เอา4 บาทก็เอาโห double shot ได้นะเกมนี้นะครับ มาขยับ bet เป็น5 บาท auto 50สตาร์ทลองดูครับ ลงทุน250ขยับ bet ขึ้นมาแล้วมันจะมีผลไหมกับเกมนี้อันนี้ไม่เคยลอง เนี่ยลองให้ดูอยู่นะครับน่าจะ พอได้อยู่มั้งนะครับไม่น่าจะ ใจร้ายไม่น่าจะใจร้ายกับฉันได้เนี่ยมังกรมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เท่าไหร่44 บาทมันต้องอย่างนั้น มังกรมันคือวายอะมันต้องแบบได้มังกรแบบเต็มช่องอะเต็มช่องเลยถึงจะรู้เรื่องอะ แต่ไอ อะไรวะถ้วยทองมันโผล่ยากมากเลยนะ มังกรมาแล้วฮะได้10 บาท ใจร้อน double shot ที มา มังกรมาตรงกลาง เนี่ยมาอีกแล้วครับ ไฟออฟคายเนี่ยมาอีกเท่าไหร่เนี่ย มังกรขาดไปแถวนึงอะดิ มันต้องมังกรแบบห้าช่องติดเกมเนี้ยรู้ละ มันถึงจะเชื่อมได้หมด ไม่งั้นได้น้อย ทุน500อยู่ได้มาถึงเกือบ10 นาทีนี่ก็ถือว่าเทพแล้วนะยัง ไม่ได้โดนอะไรสักเท่าไหร่นะครับ มันเข้าให้อยู่ไง มันไม่ได้ ใจร้ายเกลือแกงขนาดนั้นเนี่ยตายเนี่ย ตาค้างคาวเนี่ยได้เยอะนะครับแต่ว่าไม่ค่อยลง เดี๋ยวลองล้างไพ่แบบมัน double shot สัก 5-6 ตาก่อน ลงทุนสัก100 double shot บาทโอ้โหถ้วยทองมา2เดี๋ยวลองดูนะ ลองดู มันดีมันมีช่องบอกด้วยว่าเข้าอะไรยังไงเนี่ยเห็นปะ ช่องนะ เอามาได้มา26 บาท อ่ะปล่อยไหล น่าจะเหมาะกับการปล่อยไหลมากกว่าดูแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมังกรอย่างเงี้ย ได้ไหม ไม่มีตัวเชื่อม มีเปล่ามีตัวเชื่อมไหม mega win ครับเท่าไหร่เนี่ย bet 5 บาท mega win ได้เท่าไหร่วะมันไม่ขึ้นคำนวณให้นะ แต่เป็น mega win ปลาตะเพียน ปลาคาร์ฟหรือปลาดุกน่าจะปลาดุกนะมีหนวดเนี่ย catfish นะ น่าจะปลาดุกครับแต่ไม่รู้เท่าไหร่มันขึ้น mega win อ่ะมันไม่ยอมบอกอ่ะ ได้เสือ3 ตัวได้ปลา5 ตัว เนี่ยมันเด้งอยู่เนี่ยมันเด้งอยู่50 60ไปแล้วเหรอ70ไปแล้ว ถึงเปล่า200 100 200ได้อยู่นะ500นี่ต้องเล่นบวกกับกี่หมื่นมันถึงจะเท่เนี่ย เอามา โอ้โหเสียงแม่งได้อยู่นะ เอาเรื่องนะเนี่ย100 กว่าไปแล้วด้วยยังเด้งอยู่เลยอ่ะ วินหนึ่งเนี่ยมันจะรายงานข้างๆนะครับนะว่าได้อะไรบ้าง ได้มา100 กว่าบาท เบ็ด5 บาทนะ มา ไปลูก ไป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  ไปลูก เอาแล้วถ้วยทอง3เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว5 free spin ครับ มาลูก5 free spin โอ้โหนานๆจะเข้าเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้โห ได้มาอะไร30 บาท592 บาท สวยอยู่นะ ไปครับ ปรับ bet ไป12 บาท ถ้า12 บาท ลองดูสัก25ไหม25 ตา เอามาลองดูครับเพิ่ม bet ละค่อยๆไล่ bet ไปเรื่อยๆ ตามสไตล์10 ตาก็เท่าไหร่125ก็ประมาณ600ครับประมาณเกือบๆ600เอาแล้ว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  มา5 ที มังกร มังกร ได้เชื่อมไหม เชื่อมไหม พ่นไฟแล้วก็เชื่อมมาหน่อยเชื่อมมาก่อนดอกแรก super win ครับ247 บาทมันต้องอย่างนั้นดิวะ มันต้องอย่างนั้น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  มันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้นเลย มาดอกที่1เกือบ300ดอกที่2มังกรมาแล้ว free game ใน free game โอ้โหเอาแล้วมึง เอาแล้วมึงชุดนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว มาปล่อยช่วงนี้มาปล่อยตอนขยับ bet เอามาอีกเอามาอีกลูกเดี๋ยวจับ double shot ก่อน double shot มังกร โอ้โห ถ้วยขออีกถ้วยดิเอาแล้ว free game ไปอีกเอามึงตายตาย เอามึงโอ้ทีนี้กูหมุนกระจายเลย บวกไปอีก5ตา บวกไปอีก5ตาครับ ถ้วยมา1มา2มา3โอ้โหแม่ง โดนเยอะแม่งเออแล้วเออแล้วเออแล้ว แม่งโดนเยอะแม่งเออแล้ว กำไรจะเท่าตัวแล้วนะน่าจะเกือบ big win มาอีกครับ150เนี่ยแม่งเชื่อมน้อยไปหน่อยมังกรแม่งอุตส่าห์มาแล้ว ไม่เป็นไรยังเหลือ6ที โอ้โหเอาว่ะทุนน้อยก็บวกได้ ไป ไปต่อลูก โอ้โหแล้วมังกร2แถวแรก ยังไงอะ super win ครับ217 บาทโอ้โห EP นี้ โอ้รอจะจัดเลย เอาตอนนี้หมุนทั้งหมดไป15ตาแล้วนะ ต้องเอามาอีก5ตา โอ้ค้างเลยพอเริ่มจ่ายกูแล้วค้างแล้วมาส่งค้างใส่ มังกรได้มาได้เชื่อมอยู่ครับได้เชื่อมนิดนิดนิดหน่อยหน่อย ก็โอเคอยู่ อีก2ทีครับถ้วยทอง มังกรเท่าไหร่55ทีสุดท้ายทีสุดท้าย น่าจะหมดรอบของมันแล้ว โอเคครับได้มาเกือบ1,900ได้มา900อะเป็น12 บาทอะ เอาวะ ก็ต้องขยับเบ็ดที่25 บาท25 บาท25ตา แต่กดไป50ตาไปเลยเอาแล้วใจมันมา ใจมันมา เอาฮะ ลองดูเอากำไรมาเล่น มาก่อน80มาก่อน80ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ถ้วยทองสักชุดนะสักชุดหนึ่งอะ คุ้มเลย ถ้วยทองสักชุด มังกรสักแถวเนี่ยได้อยู่ สู้สัก300 โอ้ยังไม่เห็นไก่เลยนะโอ้โห เกือบ ปลาตะเพียนได้น้อยว่ะ มังกรมานี่พ่นไฟหน่อย โอ้พ่นซะน้อยเลย เอายังได้อยู่ครับยังได้อยู่ โอ้ถ้วยทองต้องมาอีกสักชุดอีกสักชุด อีกสักชุดหนึ่ง มังกรมาอยู่ท้ายหมดเลยวะมังกรมาหน่อยลูก มา ได้ไหม มันพ่นไฟมันก็ต้องได้ดิวะ โหเชื่อมน้อยยังอะ ยังดีดีกว่าไม่มีอะไรเลยมานี่มาอีกมา ถ้ามังกรแถวแรกมาคือยังไงก็ได้ลุ้นนะมังกรแถวหนึ่งแถวสอง แล้วแถวหนึ่งเป็นเกลืออย่างนี้ก็ไม่ได้ ถ้วยทองขอหน่อยวะโอ้โหเฮ้ยมาสอง ขาดไปหนึ่ง ไม่งั้นเหรอมึงเอ้ยสนุก ไม่เป็นไร โดนไป300ครับก็ยังบวกอยู่500นะก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับมาลอง25ตาครับลองดู กำไรมาเล่น เอากำไรมาเล่น เอาแล้วมาอีกแล้ว double shot เท่าไหร่52บาท ว่า12บาทเข้าดีกว่า25นะ หรือว่ามันอยากจ่ายแต่ราคานี้ ที่น้องๆได้ยินอยู่นี่คือเสียงกด double shot นะครับอยู่หน้าคอมก็จะใช้ spacebar ถ้าอยู่ที่หน้าจอมือถือก็ double click ได้เลยลูก โอ้โห มาเยอะไปหน่อย โอเคอยู่นะ มา ได้อยู่ครับเกมนี้น่าเล่นครับอาซัมเพย์มาครับ187บาท โอเคไม่ได้แย่นะครับเดี๋ยวจบนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับบวกแล้วก็ต้องเลิกดิ มายัง ได้อีกกี่ที5ทีเหรอ5ทีเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย โอเค ไม่ได้แย่นะ ได้อยู่ครับโอเคนะฮะเกมนี้ก็ถือว่า EP นี้ ก็บวกอ่ะจริงๆก็บวกเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าลองกด เพิ่ม bet ดูเผื่อเรียกแบบโบนัสหลังจากที่มันแตกแล้วนะแต่พอมันแตกแล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกเกมครับแตกแล้วก็ต้องเลิกอ่ะมันจะไม่ค่อยปล่อยซ้ำนะครับก็เกมนี้น่าเล่นครับ Golden Dragon นะครับก็ยังไงคนที่รอกิจกรรมนะครับจาก Speed 11 Thailand เนี่ยก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปร่วมตอบคำถามได้จากคลิปนี้นะฮะให้กดแชร์คลิปนี้ไปหน้า Facebook ตัวเองหรือว่ากลุ่มสล็อตก็ได้นะครับแล้วก็ตอบคำถามมีอยู่ว่าครับเกมนี้นะฮะโบนัสสูงสุดแตกเท่าไหร่นะครับใครที่ดูอยู่ก็น่าจะรู้ว่า มันขึ้นบอกไปเมื่อกี้นี้นะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับแล้วก็ทุกคอมเมนต์เลยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน episode ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้พี่หลุยส์ก็ขอตัวลาไปก่อนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับแล้วก็ใครที่ไม่อยากโดนโกงนะครับอยากเล่นสล็อตเล่นบอลเล่นหวยนะฮะจะแทงบาคาร่าแนะนำครับ Speed 11 Thailand SPADE 11 TH นะฮะเว็บนี้การันตีความมั่นคงโดย brand ambassador DuiDui Channel นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายขอตัวลาไปก่อนครับ